สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันพฤหัสบดีนะครับช่วงเช้าได้ปิดตลาดไปแล้วนะครับ เวลานี้นะครับเซ็ตลบอยู่ สิบจุดเก้าสอง จุดนะครับ
แรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ ที นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสามจุดศูนย์สาม จุดนะครับใหม่ตลาดใหม่ เอ็ม เอ ไอ ก็อยู่ที่ลบอยู่ สี่จุดเก้าสาม จุด ก็ถือว่าราคาทุกตัวก็ยังคง sideway แล้วก็เหมือนจะ sideway down นะครับบอกก่อนนะครับว่าราคาค่าน้ำมันนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับเพราะหลังจากที่แต่ตอนนี้คือราคาเหมือนจะลงนะครับแต่เขาบอกว่าราคาจะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเพราะว่าทางกลุ่ม โอเปก นั้นก็ลดกำลังการผลิตเพื่อจะช่วยรัสเซียนะครับเราก็รอดูกันต่อไปนะครับแต่ตอนนี้คือราคาเขายังคง ต่ำกว่า แปดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับค่าเงินก็มีโอกาสที่จะ sideway down ลงมาเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะไปดูการสแกนหุ้นของเรานะครับเพื่อนะครับดู volume เข้ามากที่สุดของวันนะครับเป็นตัวใดแล้วเราจะเก็งกำไรกันอย่างไรนะครับ โดยเราจะมีข้อแม้ว่าทุกตัวจะต้องเป็นแนวโน้มขาขึ้นโดย เอ็ม เอ ซี ดี จะต้องอยู่เหนือเส้น zero นะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ จะต้องเป็นจังหวะขาขึ้นคือตั้งแต่ ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับนี่คือข้อแม้ของเรานะครับแล้วก็ ต้องเรียงด้วย volume เข้ามามากสุดของวันนะครับแต่ก่อนก่อนที่เราจะไปดูนะครับเราไปดูตัวอีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือ เอ็น วี ดี อาร์ นะครับคือการลงทุนของนักทุนต่างประเทศนะครับว่า เขามีแนวโน้มคล้ายกันกับของเราหรือเปล่านะครับ สิบเก้านาฬิกาของเมื่อวานนะครับเขาก็ประกาศออกมาว่า เค ที ซี นี้ มี net value มากสุดนะสิบห้า ล้านนะครับแล้วก็ เจ มาร์ท แสดงว่า เจ มาร์ท กำลังจะกลับมานะครับหลังจากที่ร่วงไปนานนะครับ แล้วก็ เอส ซี เอส เอส จี ซี นะครับแล้วก็ New ติดล้อแล้วก็ เค ที บี นะครับตรงนี้ก็เราดูไว้เพื่อเป็น reference นะครับมันจะคล้ายๆกันจะเข้าตามลำดับของอ่า volume หรือเปล่านะครับเราก็ run screen เลยนะครับกด run screen นะครับเพื่อดูจังหวะของแต่ละตัวกันตัวแรกนั้นเป็น บี วาย ดี คอม แปดสิบ ก็คือเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ซึ่งเราไม่สนใจบุริมสิทธิ์นะครับเราจะสนใจแต่หุ้นสามัญนะครับก็ยังคงเป็นตัวแรกของวันต่ ถัดๆมาหลังจากที่คลิปก่อนหน้านะครับ ก็คือ TTB นะครับ วันนี้นะครับย่อตัวลงมา เพราะว่าราคาของเซ็ตนั้นย่อแล้วก็มี volume เพียง หกแสนสี่หมื่น นะครับ ถือว่าน้อยนะครับในช่วงครึ่งเช้านะครับ ก็เลยทำให้ราคาเซ็ตนั้นร่วงมา จริงๆวันนี้ก็มีการ เอ็กซ์ ดี หลายตัวนะครับ มีการประกาศ เอ็กซ์ ดี เมื่อประกาศ เอ็กซ์ ดี ราคาหุ้นของแต่ละหุ้นแต่ละตัวที่ประกาศนั้นก็จะมีการย่อตัวลงมา ก็เลยทำให้ตลาดนั้นยิ่งย่อลงไปใหญ่ ก็เลยทำให้ราคาเซ็ตของราคาของเซ็ตนั้นไม่มีแรงเข้ามา ไม่มี volume เข้าไป เซ็ตก็เลยย่อลงไปแรงถึง สิบ จุดนะครับ มันจะเป็นตัวที่ฉุดกันลงมานะครับ วันนี้ก็มีหลายตัวแต่ว่า หลายตัวก็คือ คือเขาก็จะเป็นหุ้นที่ย่อย่อ volume ลงมา เพราะฉะนั้น เมื่อหลายตัวเสร็จมันก็มีการต้องไปฉุดเซ็ตเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับเราก็มาดูเก็งกำไรจากการที่เมื่อ เราต้องดู volume ของเขานะครับ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ในจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็คือ เราก็ดูนะครับว่าการเคลื่อนตัวของเขานั้นมีโอกาสที่จะเข้าทำกำไรได้ต่อไปหรือเปล่า ถ้าดูตัว TTB นะครับก็ดูเหมือนว่า มีมีลักษณะของแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็มีโอกาสที่ในวันถัดไปนั้นราคาก็จะเสมอตัวหรือสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เป็นในทำนองนี้นะครับ ก็หมายความว่าช่วงครึ่งครึ่งวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นมานะครับ ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ชี้ออกด้านข้างนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ชี้ออกด้านข้างอยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ ก็ถือว่ายังไม่เลวร้ายเท่าไหร่นะครับแม้ว่า volume นั้นจะขายนะครับ volume ภายในนะครับ ทีนี้เราก็ต้องดูถัดจังหวะถัดไปของ time frame ว่า เอา time frame สั้นๆ แล้วกันนะครับ ว่ามีโอกาสเช่นไร เอา สิบห้า นาทีนะครับ ดูว่า TTB นี่จะมีโอกาสขึ้นไปหรือเปล่านะครับถ้าดูจากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าโอเคครับ สิบห้า นาที เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงมีโอกาส sideway ออกด้านข้าง และยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ volume ก็มีเข้าบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าอีก สิบห้า นาทีถัดไปราคามันก็จะพยายามยืนอยู่เหนือเส้น กึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ราคาก็จะชี้ขึ้นไป คือตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ออกข้าง อาร์ เอส ไอ ชี้ออกข้าง volume ขายออกมานะครับ แต่ว่าของเขาก็คือว่าเขามีเส้นสองร้อยวันตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคามาชนเส้นสองร้อยวันมันต้องเด้งกลับขึ้นไปนะครับ เราก็จะสวิงขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression นะเพราะฉะนั้น สิบห้า นาทีผมบอกว่าราคายังคงจะ sideway ด้านข้างจึง sideway up ขึ้นไปอ่าทีนี้นะครับ เราดู สิบห้า นาทีเสร็จเราก็ต้องดู สามสิบ นาทีมันจะ มันจะเหมาะสมกันหมายว่ามันจะ support ซึ่งกันและกัน เราก็ลองดูนะครับว่าเอ๊ะจังหวะนี้ก็คือว่ามันขึ้นสูงสุดเรียบร้อยแล้วนี่จังหวะนะครับ คือมันขึ้นสูงสุดแล้วมันก็ลงต่ำสุด มันก็ลงต่ำสุดเสร็จแล้วมันก็ขึ้นไปสูงสุดเสร็จเรียบร้อยแตะด้านบนเรียบร้อย ทีนี้ก็จะลงมาที่ต่ำสุด มาแตะด้านล่าง เพราะฉะนั้นถ้านักทุนก็ควรจะรอรับที่ หนึ่งจุด จุดสี่สาม นะครับในสามใน time frame สามสิบ นาทีนะครับคือเปิดตลาดขึ้นมานี่ เราต้องรอรับที่ หนึ่งจุดสี่สาม พอรอรับที่ หนึ่งจุดสี่สาม แล้วมันจะสวิงกลับขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เพราะฉะนั้น TTB ยังคงมีโอกาสอยู่นะครับก็จะสวิงขึ้นสวิงลงแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านนักลงทุนยังไม่มีต้นทุนยังไม่ยังไม่ได้เข้านะครับ TTB ก็แน่ว่ารอเข้าที่ หนึ่งจุดสี่สาม นะครับเขาจะย่อลงไปนะครับพอย่อไป หนึ่งจุดสี่สาม แล้วก็จะสวิงขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เพราะจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี นั้น ชี้ออกข้าง อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับหมายความว่าก็จะมีสวิงขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับสำหรับ TTB เราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ สมมติว่าอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับมันก็เป็นไปอย่างที่เรียนให้ท่านทราบคือถ้าหนึ่งชั่วโมงนี่มันจะลงมาที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับท่านต้องรอรับนะครับคือมันจะเป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับเพราะว่ามันขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อย มันก็จะย่อลงมานะครับตามการเคลื่อนตัวของ pattern ของ price price pattern นะครับน่าจะเป็นเช่นนี้นะครับท่านก็ลองอ่านดูดีๆนะครับท่านนักลงทุนครับ ถ้าวันนี้จังหวะของมันก็คือมันจะปิดที่มันจะปิดที่ราคาน่าจะตรงกลางของ linear regression น่าจะปิดที่ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับหรือ หนึ่งจุดสี่สาม นะครับ สี่สอง สี่สาม แต่ว่าถ้าเกิดเขาปิดที่ราคาปัจจุบันก็คือราคา หนึ่งจุดสี่หก นะครับ เขาก็ยังคงมีโอกาสสวิงขึ้นต่อไปได้อีก อัปเดตขึ้นไปได้อีก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ TTB นะครับ ถือว่ายังคงมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ถ้ามี volume เข้านะครับ แต่ว่าวันนี้ TTB ย่อเพราะว่า เซตนั้นย่อลงมานะครับ สิบ จุดนะครับ เซตลบ สิบ จุด TTB ก็ลดตามสอดคล้องกัน ถัดมานะครับ SIRI นะครับ จะเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปถึงราคาที่อยู่บนจุดสูงสุดของ linear regression ได้หรือเปล่า เราต้องมาดูกันนะครับ และวันนี้นั้นนั้นราคาของ SIRI นั้นก็ยังคงขึ้นต่อได้อีกนะครับ จะเห็นว่า SIRI นั้น ลงมาของเมื่อวาน แล้ววันนี้ก็มีการพุ่งขึ้นต่อ เพราะว่า doji นะครับ doji ที่มีสัญญาณ doji แบบนี้นะครับ เหมือนว่ากำลังจะพิจารณานะครับ แล้ววันถัดมาก็คือราคาเสมอแล้วก็เปิดขึ้นไปไส้เทียนยาวและสั้น อยู่ด้านบนกับด้านล่าง แต่ตัวนี้ก็คือยังคงของ SIRI เราก็ยังบอกว่ามันยังคงมี ราคาขึ้นไปได้ต่ออีก เพราะว่าอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง ชี้ออกด้านข้างถึงชี้ sideway up นะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ ก็ยังถือว่ายังคงทรงๆตัวนะครับ แม้ว่าวันนี้ไม่มี volume เข้าเพราะว่าราคาเซ็ตนั้นย่อตัวนะครับ คือเซ็ตไม่มี volume เซ็ตร่วงลงมา เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า SIRI ก็ยังคงไม่วิ่งขึ้นไป แต่ว่าเขายังคงจะต้องค่อยๆ กระเถิบขึ้นไปเรื่อยๆ ที่จุดสูงสุดคือ สอง บาท เดิมทีนะเราจะเห็น สอง บาท แต่ว่าตอนนี้สูงสุดของมันก็คือ หนึ่งจุดเเก้าแปด เก้าเจ็ด ของ SIRI นะครับจะไปที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ ทุกท่านก็ลองพิจารณาแล้วก็ลองอลองคิดดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดท่านทนถือไปให้ถึง หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดท่านซื้อแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านยังไม่ซื้อก็ลองเข้าเก็งกำไรดูนะครับ ราคาปัจจุบัน อ่าก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดแปดเจ็ด เราก็กัดฟันทนถือให้มันทำกำไรไปที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ไปที่ ศูนย์ อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง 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 บาทนะครับมันราคาที่จะทำกำไรให้กับท่านนะครับ เสร็จมาถัดถัดมานะครับ ข้ามตัวข้ามตัวตัวหนึ่งเพราะว่ามันเป็นบุริมสิทธิ์มาที่ WHA นะครับ ก็ยังคง sideway down ลงมานะครับ WHA นะครับ เพราะอะไรครับ MACD ชี้ลง RSI ชี้ลง เพราะฉะนั้น ราคาของ MA ของ WHA แม้ว่านะครับ แม้ว่า MACD ยังคงอยู่เหนือเส้น zero นะครับ มีมี indicator หลายตัวที่บ่งบอกว่าเป็นขาขึ้น แต่ว่าเราดูแล้วมันเป็นขาลงนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องค่อยๆ sideway down ลงมาที่ราคา ของ linear regression ด้านล่างสุดนะครับ เราต้องไปรอรับที่ราคา สี่จุดศูนย์สี่ หรือถ้ามันเอาไม่อยู่ ถือว่ามันลงมาจุดแรกนี้ ถือว่าถ้ามันเอาไม่อยู่มันก็จะลงมาที่ สามจุดเจ็ดสี่ นะครับ คือเส้นสองร้อยวัน มันจะต้องมาเด้งที่ตรงนี้นะครับ แล้วเด้งกลับขึ้นไปที่ราคา New High นะครับ มันจะเป็นจังหวะเช่นนี้นะครับ ถ้าไม่เชื่อเราลองเข้าไปดูใน time frame สั้นๆนะครับ ว่าเขาจะลงต่อได้อีกไปที่ สิบห้า นาทีนะครับ สิบห้า นาทีก็บอกว่าตอนนี้ เขาเริ่มลงมาแล้วนะครับ เพราะว่ามีเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านด้านบนบนหัว เพราะฉะนั้นราคามันก็จะค่อยๆลงมานะครับ จากการที่ ราคาของ MACD ต่ำกว่าเส้น zero เรียบร้อยแล้วนะครับ RSI ชี้ลงนะครับ แม้ว่า volume เข้าก็ตาม แต่ว่าราคามันก็ยังจะต้องลงต่อนะครับ มันยังคงเป็น sideway อีก สิบห้า ทีก็จะลงนะครับ แล้วก็ time frame หนึ่ง ชั่วโมง จังหวะก็ยังคง sideway down นะครับ ถือว่า ตัว linear regression นะครับ ตัว linear regression ยังคง sideway ออกด้านข้าง เพราะนั้นราคามันก็จะ sideway down ลงมานะครับ เห็นไหมครับว่า MACD ชี้ลงนะครับ RSI ก็ชี้ออกด้านข้าง เพราะนั้นราคาก็จะ ค่อยๆ down ลงมานะครับ ยังไงซะตัวนี้จะต้องลงไปที่ สี่จุดศูนย์ นะครับ สี่จุดศูนย์สาม นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าราคา เมื่อราคาสั้นๆมันยังลงนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าราคาของ time frame day หรือ สี่ ชั่วโมง ตอนนี้มันเป็นจังหวะขาขึ้นก็จริง ตอนนี้ราคามันจะกลับลงมา down ลงมานะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ด้านล่างของ linear regression ด้านล่างของ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เมื่อมันขึ้นสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดมันก็จะขึ้นไปสูงสุด จากปกติมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่านะครับมันอาจจะลงต่อลงมาได้อีกนะครับ ลงมาที่ เส้นสองร้อยวันตรงนี้นะครับ คือ สี่จุดศูนย์สี่ มันจะต้องลงมาที่ตรงนี้ เราก็แนะนำว่าท่านควรจะรอรับที่ สี่จุดศูนย์สี่ แล้วมันก็จะสวิงกลับขึ้นไปที่ สี่จุด สี่จุดแปด คือ ดับเบิลยู เอช เอ มันจะลงชั่วคราวนะครับ แต่จะลงมาที่ สี่จุดศูนย์สี่ เพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลง เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลง อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ เราต้องรอรับที่ สี่จุดศูนย์สี่ อันนี้ก็ท่านนักลงทุนก็รอลองลองดูแล้วกันนะครับว่า ดับเบิลยู เอช เอ เขาจะลงมาหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ลงมาล่ะ ก็ถือว่าเป็นโชคจังหวะโชคดีไปก็ ทำทำกำไรกันต่อไปนะครับ แต่ถ้ามันจะลงมาล่ะ เราก็แค่รอ รอรับกำไรล่วงหน้าคือเรารับที่ สี่จุดศูนย์สี่ แค่นั้นเอง ถัดมานะครับ GTV นะครับก็บอกว่ามันจะย่อนะครับในในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ มันโอกาสจะย่อนะครับ แล้วก็จะมาชนที่ ศูนย์จุดสองสี่ ตอนแรก ตอนนี้เส้นสองรายวันมันย่อลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ จังหวะของมันก็คือนะครับ เมื่อมันขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อยนะครับ สูงสุดเรียบร้อย มันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาต่ำ อาจจะต้องมารอรับที่ ศูนย์จุดสองสาม นะครับ แล้วก็มันจะเด้งขึ้นไป เราดูแล้วก็บอกท่านย้ำหลาย ๆ ครั้งแล้วนะครับว่า แน่นอนว่ามันจะต้องมีการย่อตัวลงมานะครับ ตอนนี้นะครับราคามันแม้ว่ามันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด ก็ตาม แต่มันมีโอกาสที่จะลงมาที่ ศูนย์จุดสองสี่ เราก็รอรับที่ ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ แล้วก็มันจะเด้งกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับเพราะอะไรครับ เพราะ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ออกด้านข้าง เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ออกด้านข้างนะครับ มีสไตล์ไปด้านข้าง อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบหก มีโอกาสดีกลับขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตรงนี้มันอาจจะลงมาไม่ถึงก็ได้นะครับ แต่ว่าประเด็นคือโดยโดยทั่วไปราคามันจะย่อตามจังหวะของเซ็ตนะครับ เมื่อจังหวะของเซ็ตกดต่ำมา สิบ จุด ราคาของ GTV ก็จะลงต่ำ แต่ประเด็นคืออ่าตัวตัว GTV นี้ก็คือเป็นเหมืองเป็นเหมือง mining นะครับ Bitcoin ตอนนี้ราคา Bitcoin ไป เก้าแสนแปดหมื่น ถือว่าพุ่งพุ่งสูงกลับขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวปัจจัยหนึ่งที่ให้ราคาดีดกลับขึ้นไป ตอนแรกคือราคามันจะต้องลงมานะครับ คือโดยทั่วไปราคาเมื่อมันสูงสุดเสร็จ มันต้องดีดลงมาต่ำสุด เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาต่ำสุดมันน่าจะอยู่ที่แถวแถว ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ลงมามันก็อาจจะดีดกลับขึ้นไป เพราะว่า Bitcoin ราคาเพิ่มเพิ่มขึ้นมา ก็อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น เก้าแสนเจ็ดหมื่น ก็ถือว่ากำลังจะขึ้นไปที่ หนึ่ง ล้านบาทนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการ ดูแล้วก็ วิธีการวิเคราะห์ ต่างๆนะครับ โดยยึดหลักของนะครับ ราคาเมื่อเทียบกับเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression เมื่อราคาต่ำสุดก็จะถูกผลักขึ้นไปที่สูงสุด เมื่อไปชนจังหวะสูงสุด มันก็จะถูกผลักลงมาให้ต่ำสุด แล้วก็จะถูกผลักขึ้นไปสูงสุด เป็นเช่นนี้เป็น infinity ไปทางขวามือ เห็นไหมครับ ต่ำสุดผลักไปสูงสุด สูงสุดจะลงมาต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด เช่นนี้นะครับ เป็นทุกตัวนะครับ มาดูตัวตัวอย่างตัวถัดมานะครับคือตัว B BDMS นะครับเห็นไหมครับว่าเมื่อเขาถูกผลักจากสูงสุดลงมาต่ำสุดที่ตรงนี้เขาก็ถูกผลักขึ้นไปที่จุดสูงสุดตรงนี้แล้วมาอยู่ที่จุดสูงสุดตรงนี้เขาก็จะถูกผลักลงมาแต่แต่ในขณะที่กำลังลงมานั้นเขาเจอเส้นสองรายวันเขาก็ต้องถูกผลักให้สวิงกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดเพราะนั้นตัว BDMS นี้ราคามันจะค่อยๆกลับขึ้นไปที่ สามสิบเอ็ด บาทเพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ออกด้านข้างอยู่ที่ ห้าสิบ มีโอกาสขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ อ่าแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงอยู่บนเส้น Signal นะครับบนเส้น Zero นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีและ อาร์ เอส ไอ ก็จะชี้ไปที่ เจ็ดสิบ นะครับไปที่ Overbought Volume ก็เริ่มเข้านิดหน่อยนะครับก็ถือว่า BDMS ช่วยตลาดไว้วันนี้ไม่ให้มันต่ำกว่า สิบ จุดนะครับถือว่า Volume เข้า BDMS นะครับก็เรียนให้ทราบแบบนี้ยังมีอีกหลายตัวแต่ว่าประเด็นก็คือว่า เราทำตัวอย่างให้ท่านเห็นนะครับวิธีการวิเคราะห์ต่างๆการอ่านเกมนะครับจากกฎของการเคลื่อนตัวของราคานะครับเมื่อต่ำสุดต้องขึ้นไปสูงสุดเมื่อสูงสุดถ้าลงมาชนเส้นสองรายวันมันต้องเด้งกลับขึ้นไปก็เรียนให้ท่านทราบถ้าเกิดท่านชอบนะครับเห็นถึงความเข้าใจในจังหวะการเคลื่อนตัวของราคาของ แอดมินนะครับท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับเราไม่ได้ จะให้ท่านได้ เห็นแล้วก็ลงทุนตามสไตล์ของเรานะครับแต่ว่าเราอยากให้ท่านนำไปดูแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็วางกลยุทธ์ด้วยตัวท่านนักลงทุนเองนะครับย้ำแล้วก็จะได้เห็นถึงการทำกำไรเป็นช่วงๆนะครับ เมื่อคนขายก็ต้องขายเมื่อคนซื้อก็ต้องรอซื้อนะครับจะต้องมีความอดทนนะครับยังไงก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดท่านอยากจะ donate หรือบริจาคนะครับเพื่อเป็นสินน้ำใจหลังจากที่ท่านทำกำไรได้นะครับเราก็ยินดี รับไว้นะครับท่านก็กรุณากดปุ่มสมัครนะครับปุ่มสมัครก็จะอยู่ในหน้าอยู่ที่ใดที่หนึ่งในหน้านี้นะครับหน้าหน้าที่เขาเล่นอยู่นี้นะครับจะมีคำว่าสมัครนะครับท่านก็กดแล้วก็ทำตามขั้นตอนแล้วก็โดเนทให้กับเรานะครับก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับไว้พบกันกับสาระดีๆนะครับการวิเคราะห์ที่เป็นจริงนะครับหมายความว่าใกล้โอกาสที่จะเป็นจริงเพื่อให้ท่านได้นำไปเป็นข้อที่จะ พิจารณาว่าจะลงทุนยังไงนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ